ดอกห้าดอก
กันนั่น
มีคนมาหลายดอก โอ้สวยฮะเป็นเป็นทิวเลย เชิญโยมมาเที่ยวมาชม อุทยาน การเรียนรู้เกษตรพอเพียงมีกระกล้วยกระเจี๊ยบ อันนี้กระเจี๊ยบจะแค่ไปทำแยม แล้วก็เอา โอ้ เอาดอกไปทำยา อ่ะ เดี๋ยวไปจัดแจกันก่อนก็ได้มั้งใช่ไหม จัดได้นะแจกันเนี่ยเอาเสมอเสมอกัน
นี่เดี๋ยวตอนไลฟ์สดเอาวางโชว์ข้าง
อืมไปเข้าไลฟ์สดตอนเย็นกัน
นะ
เอาไปไลฟ์สดตอนช่วงเย็นน่ะวาง
อืม
ตอนนั่งอ่ะ
มันอยู่ที่ดินถ้าดินดินดินดีก็อ้วนนะดอก
เจ็บกว่าใบมะยมอีกอันเนี่ยก้านมันใหญ่กันเนี่ย
สดๆจะแทงออกง่าย
อ๋ออันนี้นี่นี่คือ
แห้งแล้ว
มันคืออะไร
กระเจี๊ยบไงนี่นี่
อะไร
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเหรอครับอ๋อ
นะ
ดอกกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบอันนี้ไอ้นี่
ข้างใน
กระเจี๊ยบดอก
กระเจี๊ยบแดง
อ๋อข้างในมันจะมันมันจะมี
ไม่ใช่กระเจี๊ยบอย่างนั้น นี่กระเจี๊ยบต้มน้ำ
ไอ้นี่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกินน้ำ
อ่าต้มน้ำจะแดง
อ๋อ เขาเขาใช้เม็ดข้างในเหรอครับ
เม็ดทิ้งไม่เอา
อ๋อเม็ดไม่เอา
หรือเปลือก
<laughs> ไม่รู้ไม่เคยเห็นนะดู
เอาเปลือกนอกเนี่ย เม็ดทิ้งไปแล้วนี่ไง
เออ
มันจะมีไม้แทง
เคยกินแต่น้ำเจี๊ยบไม่ไม่รู้ว่าเขาใช้ใบ
อ๋อ
แทงไวคนแทงเป็นแทงไว
คือเขาใช้ไอ้ตรงนี้เวลาไปต้มนี่ใช้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ล้างหมดเลยทั้งทั้งดอกเนี่ย
วิธีทำน้ำกระเจี๊ยบนะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยพร้อมพร้อมต้มแล้วเนี่ย
เอ๊ะแล้วที่เขาว่าเจาะยอดกระเจี๊ยบ
พร้อมต้ม
โอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะเนี่ยอันนี้จากสวนสมุนไพรที่อุทยาน
จิ้มน้ำ
ที่จังหวัดลพบุรีนะครับเขาวังเย็นนะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเนี่ย
เจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบต้มน้ำ
ต้มน้ำแล้วก็น้ำตาลสีดำปน
คนละอย่าง
เออน้ำตาลใส่ถ้าใช้น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลทรายแดงก็ดี
หน่อย ครับ
ยายโบ้ง
ชื่นใจ
นะ
คนละอย่างกับกระเจี๊ยบจิ้มน้ำพริก
ไอ้กระเจี๊ยบนั่นมันกระกระเจี๊ยบเออ
อ๋อคนละอย่าง
เจี๊ยบริมพริกมันแก่
ไอ้
ไอ้
หมดแล้ว
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบฝัก
ไอ้ ไอ้แล้วที่วันนั้นไปไปไปตรง
ก็นั่นแหละ
แล้ว
อันเดียวกันเหรอฮะ
คนละอย่างอาจารย์
ไอ้นั่นไอ้นั่นกระเจี๊ยบฝัก
เจี๊ยบฝัก
อันนั้นมีฝาก
มันไม่ฝัก
อ๋อ
กินได้ต้ม
เอาคนละแบบกันนะฮะ
อันนี้ต้มต้มกินน้ำ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบดอกสำหรับ
ต้มกินน้ำ
กินน้ำต้มน้ำ
<laughs> อืม
อันนี้ก็เป็นยา
ยามันแก้เบาไอ้นี่ได้เนี่ยไอ้ อะไรหายใจไม่อิ่มแก้หลอดลมอักเสบอะไรเนี่ยเห็นก็มีตำราอยู่
พวกพวกนี้จะเป็นเป็นยาหมดแหละ
ครับ
ใบมันที่เขาไว้ต้มน้ำพริกก็มีไหมคะใบมัน
ใบมัน
ยอดมันน่ะ
ยอดมันนะยอดมัน
ยอดมันสำปะหลังเหรอ
มีไหมคะ
มีอยู่ในไร่อะ
อร่อยนะ ต้มจิ้มน้ำพริก
เคยกินแต่ไม่เคยเห็นต้นมันจริงๆ
ก็ต้นมันนั่นแหละ
ต้นมันอะไรเขาเด็ดยอดไปต้ม
ต้นมันแล้วก็หักยอด
เอาแล้ว
มันเก็บยังไงอ่ะ
เที่ยวไป
ฮะ
เออ ต้องตัดเลยดิ
ไปตัด
เฮ
คอ้
ย
เล็ดตรงกลางนี่ไง
ได้จะกินอีกเยอะ
อ่ะ
แห้งอ่ะ
สดก็ได้แต่เชื่อมน้ำตาลอร่อยเอานิดหวานหน่อย
ผมว่าผมเคยทำสดไง
อ๋อเชื่อมได้เหรอ
ได้เชื่อมน้ำตาลเนี่ยสดเนี่ย
ผมไม่ทำแยมแยมไหมเนี่ย
เชื่อมสดๆเงี้ยเหรอ
เชื่อครับเชื่อมน้ำตาลสด
เออ
แยมกระเจี๊ยบก็เคยทำอยู่
เชื่อมได้
เหรอ
แห้งก็ไปตากต้มทำน้ำได้ครับ
แยมกระเจี๊ยบ
ไม่หลวงพี่ต้องเอาไปแช่เกลือก่อนนะน้ำเกลือล้าง
ถอนเลยพ่ออืม
อ๋อ
แยม
มันต้องเอาเอา
เนี่ย
เป็นแยมกระเจี๊ยบไง
แรมมีดตัดเนี่ยเอาไปทั้งก้อนก็ได้เนี่ยเอาเนี่ยไป
ผมนี่มันแก่แล้วเหรอ
อ๋อทำแยมได้ใช่ไหม
เอาไปเลยหลวงพี่
หรือต้องไปตาก
แก่แล้วเดี๋ยวตากมันก็ดำ
แยมทานขนมปังอะเหรอ
เหรอ
ใช่
อ๋อแยมน้ำตาลใช้เนี่ยเหรอ
เอาเอาดอกดีๆหลวงพ่อ
ฮะ
เอาดอกดีๆใหญ่ๆ
อ่ะเก็บไว้
มันต้องเป็นดอกนะมันต้องเป็นอย่างเงี้ยสดๆอย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยใหญ่เนี่ย
นี่ไง
นี่ต้องอย่างนี้เนี่ยพ่อ
อ่าอย่างเงี้ย
บานแล้วใช่ไหม
อ่าเนี่ย
นี่ไง อือหือเอาถอนก็ได้เนี่ยฮะ
ถอนได้ถอนง่าย
อืม
เพราะว่ามันก็ตายอยู่แล้วใช่ไหมคะพอเด็ดแล้วอะ
ยังไงก็หมดแล้ว
ก็ก็มันก็ต้องก็มันก็ต้องตายแหละ
เด็ดแล้วมันก็หมด อืม
เออถอนได้เนี่ยฮะ
เก็บไปเลย อ่ะพอมี
ฮะ
เดี๋ยวผมไปถอนต้นใหญ่ๆให้ดีกว่ามันดอกเล็ก เอาเดี๋ยวไว้
ทำทำแยมเขาใช้ดอกใหญ่เหรอ
ออกแล้ว
นี่
ครับดอกใหญ่ๆ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปดูดอกใหญ่ให้
แล้วไปทางไปต้มเลย
ครับต้มเคี่ยวครับ
อ๋อ
เคี่ยวแล้วมันก็จะละลายไปเรื่อย
เหรอ
เจน้ำตาล
ใช่เคี่ยวกัน
ตาลติดน้ำตาลทราย
แบบ
มันก็จะแยมก็จะ
แบบว่าจะมันจะเละไง
จะจะเหนียว
ใช่มันจะเละแล้วก็
ดอกมันจะเละแล้วมันก็จะกลายเป็น
แยม แยมมันก็จะแดงๆแจ๋ๆเลย
อ๋ออ๋อแยมทำแบบกระเจี๊ยบเหรอ
ไม่ใช่พ่อมันมันทำได้หลายอย่างมีแยมส้มแยมสับปะรดอะไรแต่กระเจี๊ยบไม่ค่อยมีขายหรอกพ่อแยมกระเจี๊ยบอะ
เหรอ ทำไม
เพราะว่า
ใช่ไม่ค่อยมี
มันหายาก
คนทำกัน
อ้าวแล้วเราไปทำได้ไหมเนี่ยเออถ้าเราไปทำนั่นจะได้เนี่ยลงลงสื่อ
ได้พ่อผมทำได้
เนี่ยจะ
ทำทำแล้วใส่กระปุกก็เป็นขายเป็นของอันนี้
เออเนี่ยดู
ขายเป็นของวัดไงหลวงพี่
ของของของเรานี่แหละเออ
ต้องนั่งเคี่ยวต้องนั่งคน
นะ
เดี๋ยว
ก็ว่างๆกันตั้งหน้าโบสถ์ก็ได้เนี่ยคนคน
คนเรื่อยอย่าหยุดคนหยุดคนไม่
เหรอ
กับทัวร์
ต้องดอกใหญ่
ต้มเอาน้ำก่อนด้วยมั้งทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบก่อนรอบแรก
ฮะ
โอ้โห
แล้วปกติใครคนทำอ่ะ
แจ๋วเลย
ผมกับแม่
เหรอ
มันได้สองอย่างเลยนะหลวงพี่นะ
อืมผมทำสองอย่างทีเดียวอะ ทำน้ำกระเจี๊ยบขายกับไอ้เนี่ยไปขายโรงเรียน
ไอ้ต้นนึงมีสองดอกก็มีนี่ไง
ชุดละห้าบาทเลยไงเลย
ฮะ
ครับ
เนี่ยบางต้นมีสองดอก ไอ้นี่มันใช้ได้หมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
นี่มันต้นเนี่ย
จะไปทำแยมเนี่ย
ต้นตีดอก ดอกห้าบาท
อืม
แยมกระเจี๊ยบ
เดี๋ยวแกบอกว่าเก็บตรงนู้นดอกใหญ่ ไหน
เนี่ยดอกอย่างใหญ่เลย
เนี่ยดอกใหญ่
อันไหนใหญ่มากมันจะแดงมากแดงจัดนะหลวงพี่นะ
ใช่แดงแดงแบบสี
แล้วดอกใหญ่ๆจะทำแยม
สีแจ่ม
เนื้อมันเยอะ
อ๋อ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์พระมหาสมปองหน่อย
จะได้เนื้อเยอะ
สีแจ่มเลยเนี่ย
ครับ
เออเหมือนเลยหลวงพี่
ดอกกระเจี๊ยบ
ศึกเมื่อไหร่ครับพระมหาครับ
ยังไม่มีเลิกวันที่หนึ่งก่อน
ยังนะครับยังไม่มีเลิกนะครับ
ถ้าที่หนึ่งเมื่อไหร่ก็สึกวันนั้น
เออ
โอ้ยนี่ต้นนี้หลายดอกนี่เนี่ยตั้งโอ้มันนี่นี่ถ้าต้นใหญ่มันมีตั้งสี่ห้าดอกไอ้เนี่ย
โอ้โหมันดกมากเลยนะครับเนี่ย
เออดอกเนี่ยฮะ
ครับผม
เนี่ย
หลวงหลวงหลวง
ครับ
สี่ดอก
นี่ถ้าเธอจัด
หลวงพี่อาจจะสึกวันที่สามสิบกุมภาค่ะ
นี่ถ้าดอกใหญ่จัดอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะนี่
แปลว
เนี่ยใช่ใช่
ไหน
เนี่ย
ค่ะหลวงพี่
อืมเออบางต้นมี
เนี่ย
ใช่ใช่คือมันจะออกดำ
หลายดอก
เนี่ยออกดำแบบ
แล้วเนี่ยดูดิ ออกดำแล้ว
แดงแดงแดงแจ๋
เพราะถ้าถ้าดำมันแก่แล้วสิ
แดงแดงแดงเขาเรียกว่าแดงเข้มๆหน่อยนะพี่นะ
แดง
แดงแจ๋หรือแดงเข้ม
แดงแป๊ด
แดงแป๊ด
นะ
เขาเรียกแดงเข้ม
อ๋อ
กินได้เหรอ
ข้างในมีเม็ด
ฮะ
มันน่าจะเปรี้ยวค่ะ
เหรอ
แต่ตลก
อืม ถ้าคนนี้เราปอกเปลือกก็เอาไปใช้ก็ได้เนี่ยแล้วก็เอาเองข้างในเนี่ย
ไปขายที่โรงเรียนไง
แต่นี้วันนี้
ขายครูดิ
แต่นี้ก็เป็นโตแล้วจะขายเด็กแล้วหลอกเด็กแล้ว
ขายครู ได้ค่าขนม
เฮ้ยมันมี ต้นที่ยังไม่เหี่ยวแต่ยังมีใบอยู่มันยังโตอยู่นะเนี่ยดูดิ
ดูสิ
ตอนใบอันเนี้ยมันลู่ไปลู่มาเนี่ยมันสวย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยดูสิ ห้าดอกใช่ไหมถ้ามันงามเนี่ยงามดอกเยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกอ่ะ มันอยู่ที่ว่าต้นใหญ่ต้นเล็ก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเอง
แล้วกระเจี๊ยบ แล้วก็เนื้อมันอ่ะไปเคี่ยว เคี่ยวเหมือนไปเคี่ยวมันนะไปรวนให้มันเละเพราะเพราะมันต้มทำน้ำมันก็นิ่มแล้วไงนิ่มแล้ว
สี่ดอกห้าดอกต้นหนึ่ง ถ้าต้นงามที่ถ้าต้นงามดอกมันจะเยอะ เดิมก็น่าจะได้นะฮะ เออถ้าต้นต้นนี่ถ้าต้นใหญ่จะมีหลายดอก เนี่ยเนี่ยจัดพาโยมมาเที่ยว ทัวร์
จัดดอกไม้ยังได้เลย
เฮ้ยได้เนี่ยใส่แจกันได้นะเนี่ยฮะ
จัดแจกันนะพ่อเนี่ย
เออได้เนี่ยฮะเออไปใส่แจกันเนี่ยเนี่ย
เราถ่ายรูปไม่รู้ว่าดอกอะไร หน่อยอ่ะเดี๋ยวอะไรนะ เราถ่ายรูปไปไหว้พักก่อนแล้ว
เออ ไอเหมือนอย่างไอเนี่ยอะไรอ่ะ
ดอกเข้าพรรษา
ไม่ได้มันโชว์อย่างเดียว
อืมเอาต้นนี้หลายดอกเนี่ยเอาไปจัดแจกันได้เนี่ยฮะ ปึ๊บ สี่ดอกห้าดอก
สูตรใหม่เขาปั่นจริงๆด้วย ครับ ของผมมันไม่ปั่นไง
อ๋ออ้าว ฮะ
ถ้าปั่นแล้วเนื้อมันจะละเอียดไปเลย
นี่แก่แล้วเนี่ย ทุบ
ครับ
โอ้สวย อ๋อสับ ให้พรแล้วเนี่ยไปพักกลางเต็นท์นะฮะ
ครับ
เคี้ยวได้เหรอ
เป็นเม็ด เป็นเม็ดพ่อไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเคี้ยวได้ไหม
ไม่ได้หรอกเขาเป็นเม็ด
ฮะ
ไม่ได้เพราะเป็นยาง
แล้ว ไปตาก
เป็นยางเหรอ
พาไปตากให้ดำ
เนี่ยต้องให้ถ้าลมพัดสวยอย่างเออเงี้ยเงี้ยเนี่ยถ่ายวิดีโอจะสวยนี่แหละนี่แหละฮะเนี่ยสวย เป็นเป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวเงี้ย
นอนถ่ายนอนถ่าย
ธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติ เขาเขาทำให้เชิญชวนหน้าเดียวเขาไปทำที่นู่นที่โคราชกลางเต็นท์เนี่ยเขาแค่หลายวันนึง
เขายายเที่ยง
ฮะ
เขายายเที่ยง
เขาเยี่เที่ยงเขาเยี่เที่ยง
ที่เป็นหัว
เนี่ยถ้าลมพัดปั๊บเนี่ยมันจะโอ้เนี่ยจะสวยสวยไปดู <laughs> เขาว่าดอกอะไรไม่รู้
เนี่ยมันหอมมันมันเอะอะไรมันแตก
อืมถ้าลมแรงเนี่ยมันจะสวาย
อืมมันแตกมันแก่
พัดสวย
นี่แหละเมล็ดมันดำอ่ะ
จะลวกแล้วไปตรงนี้มันทน
ดู
เนี่ยสี่ห้าดอกเลย
น้ำคุณจะทำง่ายฝ่ามั้ย
ต้องเอาต้มเฉยๆต้มก่อนไงต้มเสร็จแล้วค่อยทำแยมอีกรอบ
ต้ม
ไม่หน่อยเนื้อต้มนะเข้าน้ำไปตำน้ำกระเทียมแต่เอาเอาเนื้อมันมาเคี่ยวให้เละทำพริก
เอา มันเวลามันชอบแทงเนี่ย
ไหวแทง
ใส่กุหลาบ
อ้าว
เราเปลี่ยนเยอะ
พอแล้วมั้งของเขา
ไปตั้งปุ๊บ ดอกอะไรวะเนี่ย
โอ้ยบางอันถอนไม่ไหว <laughs> แข็ง
ใครถามเอามั่งมีคนเอามั่งเต็มอ่ะ
ทดแทนอิฐไม่ได้
มาปวดเต็มวันการนี้
ก่อน
เฮ้ยต่อไปต้องหัวกระบือ
ความจริงวัดหัวกระ
ไม่ค่อยแรงถ้าลมแรงจะสวย
ใหญ่นั่นน่ะ นี่ก็ใหญ่
ถ้าต้นมันเขียวอยู่
เนี่ยเนี่ยดูดิ สีเขียวดอกมันใหญ่ไง
เนี่ยผมว่าเขียวว่าดอกใหญ่เยอะ มันเหมือนสารอาหารมันยังเต็มอยู่อะ
เขายังได้อยู่ไอ้นี่
อ้า
เนี่ยตรงเนี้ยเดินข้ามอันข้างหลัง
ตรงนู้นมีเหรอ
ผมว่าผมเห็นไม่ผิดแต่ดูดิเจ็ดอันแปดอันนะเนี่ยต้นนี้ เนี่ยต้นนี้เจ็ดแปดอันน่ะ
โอ้ย ดกได้เลยนะ
เนี่ยพ่อ
อืม
เกือบสิบอันน่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวนี่นี่ใส่รถทีเดี๋ยวไปเก็บนู่นหน่อย
เนี่ยบานเลย
ใบร่วงมีรถบาน
เนี่ยพ่อดอกนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่จะเด็ดถ่ายรูป
เนี่ยแล้วสวยด้วย
เนี่ยดอกใหญ่ โตได้อีกด้วยเนี่ยเขายังมีใบเขียว
อะ ยังยังมีใบยังยังแตกได้อีก นี่ไงโอ้ เดี๋ยวถ้าลมพัด สบายเนี่ยมันจะสวย อืม สวยสวยมากเลย
ดินดีดิ
มันร่วนมั้ง
มันร่วน
ดินดินมันละเอียดดินนะดินร่วนดินละเอียด
ดินร่วนเหรอ
มีใบด้วยมันพัดจะหวิวไง
อืมมีใบแล้วลมเนี่ยแล้วใบยังสดยังสวยอยู่ ดูดิก้านนี้นะตั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกอะ
สามสี่
ก็ที่ที่อ่า คุณเลเขาลงนิดเดียวภาพนิดเดียวแต่มันสวายแล้วมันมันดึงดูด
ที่เราจะนั่งอยู่ นั่งหัวแล้วหนังนั่งรวมต้นไม้
อืม
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
นี่นี่อันนี้ตั้งแปดดอกเนี่ยอ่ะ
เอาดูอันนู้นสิบฝา เนี่ยอย่างเงี้ยพ่อ
อืม
อุ้ย
ไม่ขึ้นเหรอโอ้โหกี่ดอกเนี่ย
โอ้โห
เกินสิบอยู่แล้ว
ฮะ หนึ่งสองโอ้ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบแปดดอกอะฮะ
โอ้โห
สิบแปดดอกในโป๊ยเซียนเหรอ
<laughs>
โอ้โหนี่นี่ดู โอ้เนี่ยดูลมพัดปลิวเออเนี่ยเนี่ยพุ่งเนี่ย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 ถ่ายเป็นวิดีโอภาพจะปลิวสวายเนี่ย
เนี่ยมาแล้วเนี่ย ลมมาแล้ว
แผนแผนภาพ เดี๋ยวไปลงที่วิดีโอโชว์ <laughs> เชิญเที่ยวชมอุทยานการ เรียนรู้เกษตรชุมชน เขาวังเย็น โอ้ยสิบแปดดอก สวยสวยอ่ะ
มันมีขนเนี่ย มันมองไม่ค่อย
แต่มันทำเป็นประโยชน์ได้
มามาแล้วต้นช่างเสือ โอ้ยต้นนี้ก็ดอกยาวดอกเยอะ อึ๊บยาก นี่อันนี้ก็ดอกเยอะ